อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัยกุม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Amazing Fishery
ค่ะ เป็นรายการที่นำเสนองานดังที่อยากให้ดูของหน่วยงานกรมประมงในจังหวัดสตูล
และวันนี้เรามีงานดังอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันบ้าง
มีแน่ค่ะบังเบิร์ตดังระดับโลกก็ว่าได้เลยนะ
ในสตูลนี้แหละครับที่มีงานของกรมประมงที่ดังระดับโลก
ใช่เลยค่ะบังเบิร์ตวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมไปที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล ซึ่งเป็นสถานที่แห่งเดียวที่สามารถรวบรวมพันธุ์เต่ากระอานไว้ได้มากที่สุด และสามารถเพาะขยายพันธุ์ในสถานที่เลี้ยงได้ จนนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
แล้วเต่ากระอานมีความสำคัญอย่างไรลักษณะอย่างไรครับ เราจึงต้องเพาะพันธุ์และก็ขยายพันธุ์ เพราะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เรื่องมันยาวค่ะบังเบิร์ตน้องหว่าว่าเรานำท่านผู้ชมไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูลนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับท่านผอ.สุวรรณดีฝันเมืองนะคะ เพื่อให้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของโครงการเพาะและขยายพันธุ์พันธุ์เต่ากระอานเพื่อการอนุรักษ์กันค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะบังเบิร์ต
สวัสดีค่ะท่านผอ.คะ
สวัสดีค่ะน้องหวา
ค่ะ ท่านผอ.คะได้ข่าวว่าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูล มีงานเพาะพันธุ์และอนุรักษ์เต่ากระอานที่ดังระดับโลก เลยอยากถามท่านผอ.ถึงประวัติความเป็นมาของศูนย์หน่อยค่ะ
ค่ะสำหรับศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูลนะคะ ชาวบ้านเรียกกันทั่วๆไปว่าบ่อเต่านะคะ ตั้งอยู่หมู่ที่ 7 ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีคลองละงูล้อมรอบนะคะ ในอดีตเนี่ยจะมีเต่ากระอานขึ้นมาวางไข่จำนวนมาก นะซึ่งชาวบ้านเมื่อทราบข่าวต่างก็มาเฝ้ารอเพื่อขุดไข่เต่ากระอาน และจับพ่อแม่พันธุ์เต่ากระอานไปจำหน่ายและบริโภคนะคะทำให้เต่ากระอานในคลองละงูลดจำนวนลงมาก และเมื่อปี 2526 กรมประมงก็ได้จัดตั้งสถานีอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอานขึ้น เพื่อฟื้นฟูและอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอาน หลังจากนั้นศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดสตูลก็ประสบความสำเร็จในการเพาะและอนุบาลเต่ากระอานนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้แต่ละปีเราก็สามารถเพาะเต่ากระอานได้ปีละ 200 ถึง 300 ตัวนะคะ ส่วนหนึ่งก็ปล่อยลงคลองละงูเพื่อคืนสู่ความเป็นธรรมชาติให้คลองละงูตลอดไป
ค่ะขอขอบคุณท่านผอ.สุวรรณดีมากนะคะ ที่ทำให้เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาและความสำคัญของการเพาะและอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เมื่อทราบประวัติความเป็นมาจากท่านผอ.สุวรรณดีกันแล้วนะครับเราก็ขอพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการเพาะและอนุบาลพันธุ์เต่ากระอานครับ
เต่ากระอาน มีชื่อสามัญว่า Southern River Terrapin มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Batagur affinis เป็นเต่าน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย และเป็นหนึ่งใน 13 ชนิดของเต่าน้ำจืดที่พบในประเทศไทย อาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำกร่อย มักพบบริเวณน้ำกร่อย แถบปากน้ำใหญ่ๆ และลำคลองที่ต่อกับทะเล เป็นเต่าน้ำจืดกระดองแข็งขนาดใหญ่ มีรูปร่างค่อนข้างกลม ตัวโตเต็มที่มีน้ำหนัก 29 กิโลกรัม ความยาวกระดอง 58 เซนติเมตร เต่าชนิดนี้จะอาศัยอยู่ในน้ำเกือบตลอดเวลา จะขึ้นมาบนบกเฉพาะเวลาต้องการแสงแดด และตอนวางไข่เท่านั้น ความแตกต่างระหว่างเพศ เต่ากระอานตัวเต็มวัยเพศผู้มีขนาดเล็กกว่าเพศเมีย หลังโค้งนูนน้อยกว่าเพศเมีย หลังมีลักษณะรีคล้ายรูปไข่ จมูกแหลมกว่าเพศเมีย กระดอง ลำคอและส่วนหัว มีสีเทาดำเข้มกว่าตัวเมีย ต่อไปนะคะจะนำท่านผู้ชมมาดูที่บ่อพ่อแม่พันธุ์เต่ากระอาน และก็มาพบกับพี่วิธานนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลบ่อพ่อแม่พันธุ์และเป็นผู้เพาะพันธุ์เต่ากระอานค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่เบิร์ตครับ
สวัสดีค่ะพี่วิธาน
สวัสดีครับ
ค่ะพี่วิธานคะอยากทราบว่าเต่ากระอานเนี่ยค่ะเขามีการเพาะขยายพันธุ์ยังไงคะ
เต่ากระอานนะครับผมตัวเต็มวัยของเขานี่อยู่ที่ประมาณ 10 ปีขึ้นไป ช่วงฤดูผสมพันธุ์นี่จะอยู่ราวๆเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน เขาจะผสมพันธุ์กันทั้งกลางวันและกลางคืนนะ ช่วงนี้เขาผสมพันธุ์กันตัวผู้เนี่ยจะมีการพ่นน้ำเบาพ่นน้ำเบาๆใส่หน้าตัวเมียนะ แล้วว่ายคอเคลียร์กันหลังจากนั้นก็ขึ้นคร่อมตัวเมีย แล้วสอดหางเข้าไปในช่องเพศของตัวเมียทำอย่างนั้นประมาณ 10-15 นาทีแล้วจึงแยกออกจากกันนะครับผม ในระหว่างนั้นตัวเมียก็จะเก็บน้ำเชื้อไว้ในลำตัวของตัวเมียเพื่อผสมกับไข่ แล้วจะขึ้นมาไข่ บนหาด ราวๆเดือนพฤศจิกาถึงเดือนมกราคมครับผม
การวางไข่ของเต่ากระอาน เต่ากระอานเพศเมียที่พร้อมวางไข่จะขึ้นมาที่หาดทราย แล้วใช้ขาหลังขุดหลุมทรายลึกประมาณ 50 เซนติเมตรเพื่อวางไข่ โดยจะวางไข่ประมาณ 17-25 ฟอง หลังจากนั้นแม่เต่าจะใช้ขาหลังคุ้ยทรายลงกลบหลุม โดยจะค่อยๆ คุ้ยทรายลงพร้อมกับใช้หน้าอกกระแทกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมิดปากหลุม โดยในช่วงฤดูวางไข่จะมีการเฝ้าตลอดเวลา เพื่อทำการเก็บรวบรวมไข่เต่าจากหาดทรายธรรมชาติเพื่อนำไปฟัก การฟักไข่เต่ากระอานมี2วิธี คือ การฟักโดยวิธีธรรมชาติ คือปล่อยให้ไข่ฟักในหลุมทรายที่แม่เต่าวางไข่ไว้ และการฟักโดยวิธีเลียนแบบธรรมชาติ โดยนำไข่เต่ากระอานมาฟักในกล่องโฟม หรือกระบะทรายที่ใส่ในตู้กระจก ใช้ระยะเวลาประมาณ 90 วัน ก็จะฟักเป็นตัว การอนุบาลลูกเต่ากระอาน ลูกเต่าที่ฟักออกเป็นตัวในระยะแรก จะมีกระดองค่อนข้างกลม ช่วงประมาณ 3-5 วันแรก ลูกเต่าจะไม่กินอาหาร เนื่องจากยังมีถุงไข่แดงอยู่ หลังจากนั้นจึงเริ่มให้กินผักบุ้ง ผักตำลึง เมื่อลูกเต่าอายุ1 เดือน จึงให้กินเนื้อปลาสับละเอียด กุ้งฝอย การเลี้ยงเต่ากระอาน หลังจากลูกเต่าอายุประมาณ1 ปี จึงแยกเต่าไปเลี้ยงในบ่อเลี้ยงโดยใช้บ่อซีเมนต์ อัตราการปล่อยประมาณ 5 ตัวต่อตารางเมตร ให้กินผัก ปลาเป็ด หรืออาหารเม็ด วันละ1 มื้อ ทำการเลี้ยงลูกเต่าจนกระทั่งเป็นตัวเต็มวัย เมื่อมีอายุประมาณ 6-7 ปี เริ่มแยกเพศได้ และเมื่ออายุประมาณ 10 ปี ก็สามารถผสมพันธุ์ได้
และตอนนี้เราก็มาที่สะพานแขวนข้ามคลองละงู ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับ ด้านซ้ายมือของผมคือหาดทอนตุกัง ซึ่งเป็นที่ วางไข่ของเต่ากระอานตามธรรมชาติของมันนะครับ
นี่คือส่วนหนึ่งของลูกเต่ากระอานที่ได้จากการเพาะเลี้ยง และวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะน้องหวา บังเบิร์ดที่เราได้ร่วมกันปล่อยเต่ากระอานลงคลองละงู บริเวณหาดทรายทอนดูกัง ซึ่งเป็นแหล่งวางไข่ของเต่ากระอานในอดีตค่ะ
ค่ะ รู้สึกตื่นเต้นจังเลยค่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาร่วมกันปล่อยเต่าพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะจบรายการในวันนี้นะคะ อยากให้ท่านผอ.สุวรรณดี ฝากถึงเรื่องการอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอานและเต่าอื่นๆ กับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ เมื่อเราได้รู้จักเต่ากระอานกันแล้ว ว่ามีความสำคัญอย่างไร ต้องใช้ระยะเวลายาวนานหลายปี กว่าลูกเต่ากระอานจะเจริญเติบโตเป็นพ่อแม่พันธุ์ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านได้ช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอาน เพื่อให้ลูกหลานได้เห็นและได้ศึกษากันต่อไปค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านคงเห็นแล้วนะคะว่าชีวิตของเต่ากระอานมีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นเรามาช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์เต่ากระอานและเต่าชนิดอื่น ๆ เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาได้ดูได้ชมกันค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากร่วมอนุรักษ์เต่ากระอานนะครับ เพียงแค่เราไม่รับประทานเต่า พบเห็นเต่าที่เกิดอันตราย เราก็ต้องช่วยมันนะครับ อย่างเช่นเต่าบก เราก็ควรไปปล่อยในป่าที่อุดมสมบูรณ์ ส่วนเต่าน้ำจืดนะครับ เราก็ปล่อยในแหล่งน้ำตามธรรมชาติของมันนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Amazing Fishery หวังว่ารายการคงจะทำให้ท่านผู้ชมมีความสุข รักและเอ็นดูพันธุ์เต่ากระอานและเต่าชนิดอื่นๆมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้การอนุรักษ์พันธุ์เต่าประสบความสำเร็จ เต่ากระอานจะได้อยู่คู่คลองละงู จังหวัดสตูลตลอดไปค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ เราสามคนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ